กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 533 จ้ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนกันยายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการจะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ 1 วันมา 2 รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่ 1 รอบเย็นเป็นพ่อท่านเขียวนะคะ พ่อท่านเขียวปี 13 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 1 นะคะจ้ะ200 บาทค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างนะคะ พ่อท่านคล้ายไหว้ข้างจ้ะ รายการที่ 2 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆค่ะ ปี 2470 นะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 4 เป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่ารายการที่ 4 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จเกตชัยโยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 5 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เป็นหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ หลวงปู่เพิ่มจ้ะ รายการที่ 6 ค่ะพี่ๆขา ใบหน้าชัดเจนนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา หลวงปู่เพิ่มรายการที่ 6 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะรายการที่8หลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ ออกวัดช้างเผือกค่ะพี่ๆขาปี19จ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะออกวัดช้างเผือกจ้ะ รายการที่8นะคะ200 บาทจ้ะ1องค์200 บาทถ้ารับ2องค์300 บาทนะคะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดศาลาสองพี่น้องนะคะ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณจ้ะ รายการที่9นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะรายการที่10เป็นพระปิดตา พระปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะพระปิดตาพิมพ์ดอกบัวหลวงพ่อเชยจากรายการที่10ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ11เป็นพญาเต่าเรือนจ้ะ พญาเต่าของหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะคะพี่ๆขารายการที่11ค่ะ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นหลวงพ่อโอดค่ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ขามีตอกโค้ดนะคะ ตอกโค้ดด้านข้างจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองศาลเจ้าพ่อดาบทองนะคะหลวงพ่อโอดรายการที่12จ้ะต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆขา13เป็นรูปหล่อพระศิวลีนะคะ รูปหล่อพระศิวลีรายการที่13จ้ะ รายการต่อไปรายการที่14ค่ะพี่ๆขา14เป็นหลวงปู่วรพจน์ค่ะ หลวงปู่วรพจน์ วัดจุมพลนะคะพี่ขาปี38จ้ะ มียันตรงหน้าอกนะคะ หลวงปู่วรพจน์จ้ะปี38ค่ะพี่ๆขา รายการที่14นะคะต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นพระนางพญานะคะพี่ขามาพร้อมกรอบพลาสติกนะคะ รายการที่15จ้ะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ รายการที่16จ้ะ คุณแม่บุญเรือนนะคะพี่ๆขา รายการที่16จ้ะต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะรายการที่17นะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นพ่อท่านสังวัดวัวหลุงนะคะเหรียญสภาพเก่านะคะพี่ๆขามีเลี่ยมขอบข้างจ้ะพ่อท่านสังปี2480นะคะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆขา พระซุ้มกอกุวัดกำแพงนะคะ รายการที่19จ้ะ รายการต่อไปรายการที่20ค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะพี่ๆขา เป็นเหรียญหล่อพ่อท่านไซวัดช่องลมนะคะ เหรียญหล่อพ่อท่านไซวัดช่องลมค่ะพี่ๆค่ะรายการที่20นะคะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้จ้ะ200 บาทค่ะพี่ๆขารับ1องค์200 บาทถ้ารับ2องค์500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะวันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษ2รายการนะคะรายการพิเศษรายการที่1จ้ะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะรายการพิเศษรายการที่1นะคะของเย็นวันนี้จ้ะปี2504ค่ะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถนะคะพี่ขาหลวงพ่ออีจ้ะ วัดสัตหีบนะคะ รายการพิเศษรายการที่1จ้ะ400 บาทค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่2ค่ะรายการพิเศษ2เป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะปี2459นะคะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะเป็นเนื้อกระไหล่ทองค่ะพี่ๆขา ปี2459นะคะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ เนื้อกระไหลทองนะคะ 400 บาทค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็น้องมีรายการพิเศษ 2 รายการจ้ะถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ